ครับบัดนี้พาเบิ่งปลาดาย ปลาดายเฮ็ดงานมื้อนี้ ปลาดายเฮ็ดหยังมื้อนี้
อืมขยะเอ๋น้ำพองเนี่ย นี่นะ
ปลาดายเป็นเพศเทศบาลเด้มื้อนี้พี่น้อง
เทศบาลไต้หวันนี่
บัดนี้เฮ็ดไปเข้าไปทางในพุ่นบ่บัดนี้
โอ้ยเห็นแล้วข้างในเดิน
บ่ สุดพุ่นนี่แม่นอยู่บ่
ไหน
หอเฮาฟังนี่พุ่นน่ะ
บ่แล้วนี่มองข้างใต้มองบริเวณเขาสิมาถ่ายรูปตรงนี้
แล้วก็เลิกเลย
มันสิเลี้ยวบ่ เดี๋ยวนี้
บ่ได้เอาง่ายเด้
บ่เลี้ยวง่ายกว่านี้
ปาดากับพี่นกครับมื้อนี้ ภารกิจลอกคลอง
แต่ว่ามันน้อยๆ
ปาดาได้ป๋องเบียร์แล้วก็เก็บป๋องเบียร์ไว้ขายพุ่นพี่น้อง นี่แหละโอที่วันเสาร์ไต้หวันเบิ่งเอาเด้อ ลูกเมียอยู่บ้านลูกเมียปาดา
บอกกันเลยว่าชีวิตเมืองนอกก็สี่ละ คิดว่าสบายเด้อ
ทรมาน บ่ได้สบายเด้แต่สิได้เงินเขา นี่ป๋องเบียร์ขวดก็เก็บได้ขายได้ตัวปลาดานั่น
โอ้
มื้อนั้นข้อยได้ข้อยได้ไปสองสอบข้อยได้เงินห้าร้อยกว่าบาทนั่นน่ะนะ เนี่ยห้าร้อยกว่าบาทนะ สิบอกให้ เอาไปสองร้อยบ่ได้ใกล้ตาดน่ะ เอาไปทิ้งไสนี่บัดนี้
ตะดก เอาร่วมกันเลยบอกขวดนี่ทีมบุญบอก
ประมาณนี้แหละครับปลาดา เพิ่นก็สิไปพุ่นไปลอกข้างในพุ่น มันสิมีคลองหม้องทางทางไฟไหม้พุ่น คลองหม้องหอเก่าน่ะเขาเจ้าก็สิลอกพุ่นน่ะ ว่ามันไปรับจ็อบซั่นเด้ คือจั่งบ่เห็นซั่นว่าอยู่ทางในก็คือบ่เห็นซั่นเด้ ก็ได้ย่างมาเปิดน้ำข้อยเอ้าสองคนมาลอกคลองตัวนี้ ปาดาครับวัยรุ่นคนสกลครับคนสว่างแดนดินเด้อพี่น้อง มันอยู่ไต้หวันสิบกว่าปีแล้วนี่ ก็ในเมื่อบ้านอยู่ มีเงินอยู่สามล้านว่าซั่นป้าดาว่า
สิพระเจ้า
เลื่อยไม้ไปหมดแล้วว่าซั่นสิเฮ็ดเรือนเรือนไทยว่าซั่น ไม้แช่น้ำไว้อยู่พุ่น อันนี้เราก็สิเอาเปลี่ยนเก็บคัดเราสิเอาไปนี่เราสิคัดเราสิแยกไปไว้ขายพี่น้อง นี่เอาไปไว้ขาย ป๋องเบียร์สองสอบได้เงินสี่ร้อยห้าร้อยอยู่ดิ พอได้ค่าเนื้ออยู่เด้ป้าดา
มื้อได้กินเนี่ยแล้วมื้อ
ตัดก็ว่าสิซื้อเนื้อมาจุโอ้ยกินหลายกับท้องบ่ดีเด้อจุน่ะ บ่แม่นแนวเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ